สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ มื้อนี้นะครับช่วงดึกๆ หลังจากที่มาจากหน้างานที่ร้อยเอ็ดวันนี้ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ วันนี้แสดงที่ บ้าน เอียงก่อนเนอะ
บ้านสว่าง
บ้าน
โรงเรียนบ้านสว่าง
ไม่ใช่คืนนี้
อ๋อบ้านปอพาน
บ้านปอพานนะครับอำเภอเมือง นะครับ พี่น้อง FC ตอนนี้ยังทันเพราะว่าฝนหยุดแล้วนะครับ เบิ้งไลฟ์สดแล้วก็เบิ้งคลิปหลายๆช่องเมื่อกี้กำลังทำเริ่มการทำการแสดงตอนนี้ผมมาที่ บ้าน สว่างนะครับอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพรุ่งนี้นะครับมีงานไหล เทศกาลงานไหลสงกรานต์นะครับโพนทองเมื่อนี้ขอบคุณนะครับ ได้แวะเข้ามา ที่บ้านน้องเดียนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ขออนุญาต งานเขามาสวัสดีครับเจหมูครับ
สวัสดีค่ะ
มาหอดตะเหิงครับ
<coughs> ขายงานแน่ขายงานแน่
มาหอดตะเหิง
มาหอดจะม่วงมา
ไม่รู้อ่ะ2 ทุ่ม
ประมาณ2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
บอกหรือเปล่า
อืม
เพราะว่า งานนี้อันนี้ทีมงาน
โทรทัศน์มันขาด อ๋อแล้วก็พี่ต่อเนาะอันหนึ่ง
JO2 นะครับเจหมู พอดีเพิ่นก็ เข้ามา เบิ่งดูแลในส่วน งานหลังจากที่ เตรียมงานมาสักพักหนึ่งอันรถแล่น
สักพักใหญ่
ประชาสัมพันธ์นี่
ๆเฮ็ดเอง
มื้ออื่นเช้าออกวะเนี่ย
ออก
ครับแล้วจากงานนี้ก็จะไปต่อที่
ตีสี่ไปตลาดสด
อุบล
อุบลบ่
<laughs> วน
ครับงานนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักเอาเจขอบคุณไผ
ขอบคุณ บ้านนางเอกแฟมิลี่ค่ะเป็นผู้จัด
บอกครับ ครับ
วันที่17 เมษากับ
18
18 17อยู่บ้านสว่างโพนทอง
ครับ ครับ18 อยู่ที่
18อยู่บ้านเอ้ยอยู่ข้างโลตัสพิบูล
ข้างโลตัส
มีของสมนาคุณหยังให้กับ FC
ทางบัตร
ทางบัตรก็แลกนาฬิกาหรูค่ะ
ไม่ใช่แรกถ้าแรกเนี่ยมันได้ทุกเรือนเอาจับ
ไม่ใช่แรก
เขาลุ้นลุ้นลุ้น
ฉลาก
ค่ะ
ลุ้นลุ้นหางบัตรลุ้นหางบัตร
เจ๊ต้องพูดให้ถูก
มีเลขตรงนี้ค่ะ
ลุ้นหางบัตรนี่นะคะ
ครับ ดูเลขหางบัตร
ลุ้นหางบัตรนาฬิกาหรูจากสวิต
เอาขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักบ้านฮักต่างๆที่จองล่วงหน้าแล้วนะครับ มี
มีพ่อ
มา
พลังเงียบเนี่ยค่ะ50 ใบ
บ้านหักเราเนี่ย
ครับ
ของจากน้องฟ้าใสค่ะ
ครับ
ผ่านน้องฟ้าใสมาแล้วก็มีพ่อฮักบุรีรัมย์
ครับ
10 ใบ พ่ออุ๋ย20 ใบแล้วก็พ่อคนใต้10 ใบ แล้วก็งานอยู่อุบลค่ะมีแม่จ๋า1 ใบ พี่ก๊อฟ1 ใบ พ่อฮักลำพูน3 ใบแล้วก็พลังเงียบ10 ใบ
ครับ
พ่อบอส3แล้วก็พ่อสอ5ค่ะ
ครับ
พศก็คือพี่สอนหนุ่มทะเบียนนะคะ
พ่อสอ พี่สอหนุ่มทะเบียน
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
เมาบัตรค่ะเมาบัตร
มื่อนี้ ว่าสิเหมาก็เลยพอดีผิดพลาดไปจักหน่อยเลข6ตัวบ่ถืออยู่2ตัว
ถึงเลขท้ายสองตัว เลยใคร
เอาขอบคุณพี่ดาวนี่ครับดาวนี่มาช่วย support งาน เอาหันมาทางนี้ครับ
นี่ อยู่บ้านน้อง
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่
แม่น้องเดียค่ะแม่น้องเดีย
น้องเดียแม่ยังกับแม่เก๋
แม่เคค่ะแม่เค
แม่เก๋เอาหรือว่าเพื่อนเก๋นะครับพอดีผมก็มาถามกันเป็นเพื่อนกัน
ค่ะเพื่อน ค่ะเพื่อนนี่แหละ
มาถามกันไปกันมารุ่นเล่าข้าวเดียวพ่อซอเดียวกันครับผมเกิดเมษาแม่เก๋เดือนยัง
ค่ะ ค่ะ เดือนกรกฎาค่ะ
กรกฎาโอ้ยเป็นน้องอยู่หลายเดือนอยู่
ค่ะ
นะครับ
ไม่เจ๊ปีนอน
ข่อยเกิดเมษาเด้เจ้า birthday ข่อยย้อนหลังไงเด้วันที่7นึงหั่นแล้วล่ะข่อยเป่าเค้กล่ะ ก่อนแม่
ก็ไม่ห้ามือ
กับมือเดียวกับแม่มูเจ้าไหม
หัวมาห้ามัน
เอาต่อกัน แม่ เอาแม่เก๋ครับไอ้ น้อง เดีย
ค่ะน้องเดีย
ตอนนี้ก็ถือว่าหลายๆคนก็รู้จักล่าสุดนะครับช่วง หนึ่งหันที่พี่ก้อยไม่สบาย
ค่ะ
น้องเดียก็ได้ขึ้นแทนแม่นบ่ครับนั่นคือน้องเดียเพื่อพี่น้อง
ค่ะค่ะ
FC พ่อๆแม่ๆหลายคนนะครับจะได้ติดตามผลงานของน้อง น้องเดียเส้นทางของขออนุญาตถามแม่ได้บ่
ค่ะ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 
เส้นทางของน้องก่อนสิเข้ามาสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาเพิ่น
ค่ะ
เฮ็ดหยังอยู่ไสเรียนไสมาก่อน
อ๋อ แรกแรก แรกๆเลยก็ จากประถมก็เรียนอยู่เสค่ะ
ครับ
จากเสจบม.3น้องก็จะไปต่ออยู่นาฏศิลป์ร้อยเอ็ด
ครับ
ค่ะพอจบนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดน้องก็สอบเข้ามมส
ครับ
ค่ะ
มมส
ใช่ค่ะ
เพิ่นมาจากสายนาฏศิลป์เนาะ
แม่นค่ะสาย
แสดงว่าไปตอนมมสเพิ่นก็สิคณะเกี่ยวกับลำร้อง
แม่นค่ะแม่นค่ะเกี่ยวกับสายนี้อยู่แล้วค่ะ
ตอนที่ก่อนเพิ่นจะมาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮานี่เพิ่นอยู่ปีใดแล้ว
ค่ะค่ะ ปีหนึ่งค่ะสิขึ้นปีสองพอดี
อ๋อปีหนึ่งจะขึ้นปีสอง
แม่นค่ะ
พอมาออดิชั่นได้ก็คือ drop
แม่นค่ะ drop เรียนไว้ค่ะ
แล้วก็เส้นทาง สายวงการบันเทิงนี่น้องผ่านประกวดเวทีได้แน่บ่ครับ
หลายค่ะน้องผ่านการประกวดมาหลายค่ะ
อย่างเช่นของทางช่อง Workpoint 23สิไปบ่
อ๋อก็จะไปไมค์ทองคำค่ะน้องเคยไปไมค์ทองคำแต่น้อยๆไปค่ะ
ไมค์ทองคำเนาะ
แล้วก็แถวๆบ้านน้องก็จะเดินสายแถวตามจังหวัดตามนี้น้องก็จะ
อ๋อ
เดินสายประกวดอยู่แล้วค่ะในเขตของจังหวัดร้อยเอ็ดหรือว่าจังหวัดต่างๆจั่งซี้แหมค่ะ
ไม่ที่ประกวดรุ่นพี่ก้อยนู่นใช่ไหม
ครับ
พี่ก้อยก็คือช่วงที่ประกวดกับพี่ก้อยคือน้องเดียยังอายุประมาณ6-7ขวบ
อื
เออแต่ว่าชนะพี่ก้อยเด้
ม
<laughs> ชนะเด้ น้องได้ที่หนึ่งเด้
อ๋อ
ต้องนับอายุใส่กัน
ค่ะ
ครับ
บ้านน้องเดียกัน
อืม
เออ
แม่น
ครับ
จน
ค่ะ
เส้นทางเพิ่น
ได้มาอยู่น้ำกันเนาะ
แม่นค่ะ
พี่ก้อยกับน้องเดียก็ได้มาอยู่น้ำกัน
อ๋อ เป็นคนร้อยเอ็ดคือกันเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
ครับ เนี่ยทีนี้แต่ทิศทางตอนนี้ อันนี้มีเวลาผมก็สิไปสัมภาษณ์ถามน้องอีกเนาะครับ
ค่ะ
แต่ตามที่แม่เบิ่งการปรับตัวของน้องพอได้มาอยู่วงการหมอลองหมอลำน้องเริ่มปรับตัวได้บ่ครับ
ได้ค่ะน้องตอนแรกๆน้องก็ปรับตัวยังบ่ทันได้ได้
ครับ
แม่นก็จะยากนิดหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้คือน้องรู้จักทางของเจ้าของแล้วนะคะว่า
อืม ครับ
น้องมักตรงนี้
ครับ
ค่ะเพราะว่า น้องก็มักในตรงนี้อยู่แล้วแหมค่ะ
ครับ
ก็เลยว่าเออมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วก็เลยว่าเออน้อง พ้อสิ่งที่เจ้าของค้นหาสิ่งที่เจ้าของมักแล้วน่ะค่ะ
ครับ
แม่นค่ะก็เลยจะพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นมักชอบศาสตร์ศิลป์ในการ
แม่นค่ะ
ศิลปะในการร้อง
แม่นค่ะแม่น
การรำนะครับแต่ที่นี่
ค่ะ
นะครับส่วนด้านปัญหาสุขภาพพอเพิ่นไปปรับตัวต้องทำงานกลางคืนกับต้องนอนพักกับสิบ่มีปัญหาดอกนะครับปรับได้แล้ว
บ่ค่ะบ่มีปัญหาหยังบ่มีปัญหาหยังเลยค่ะ
อืม ครับ เอาจังไดก็ฝากพี่น้อง FC เฮาบ่ว่าสิเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ FC แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ
ค่ะ
ทั่วฟ้าเมืองไทยให้กำลังใจเด็กน้อยที่ ตามฝันอีกคนหนึ่งนะครับเนาะน้องเดีย
เรียนวิชา
เดียณัชชา
เดียณัชชาแม่นค่ะเดียณัชชา
นะครับ เอานะครับ จังไดก็พอดีผมก็มีโอกาสได้มา แวะมาพอดีเกหมูเพิ่นว่างเพิ่นบ่สะดวกเข้าไปในเมืองนี่ครับนี่ไปเอานี่มาให้เพิ่นนะครับ
อ่า เอามาจากน้องฟ้า
ไปเอาน้องหมิวกับน้องฟ้านะครับ
กับหมิว
พอดีที่เพิ่นได้ ขายออนไลน์ก่อนหน้านั้นนะครับ
น้องฟ้าขายเบิดแล้วนี่ขายเบิดแล้ว
ก็เลย เจหมูเพิ่นว่า รถเพิ่นแห่ป้ายโฆษณาเพิ่นบ่ได้สะดวกไปก็เลยได้เข้าไปเอาเพิ่น
บอกเลย
นะครับ
มือเธอไม่คือออก
อ่า
ก็สิไป
นะครับ ก็เลยเอามา
อุ้ย เอาเสียงคนอยากว่า
ให้เพิ่น เดี๋ยวเสียเอ็มเสียอามกำลังเข้ามานะครับถือว่า
คือมาไทย เป็นเกิดมากปัจจุบันเนี่ย
พี่น้อง FC เฮาก็มาให้กำลังใจกันนะครับทั้ง
อีหลีเด็กก็ปีเกิดว่า
สาวน้อยลำเพลินโชว์จังไหนก็ ขอบคุณนะครับ คุณแม่ มาฮอดบ้านฮอดช่องได้ถามข่าวถามข้าวน้องนะครับ ขอบคุณคุณแม่จังไหนก็เป็นกำลังใจให้ขอให้น้องประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
เป็นที่รักของมิตรรักแฟนเพลงทั่วฟ้าเมืองไทยเอาขอบคุณคุณแม่นะครับแม่เก๋เนาะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะแม่นค่ะแม่เก๋ค่ะ
นะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องเขาไปติดตามชมผลงานนะครับ ถือว่าเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็สิมีไอดอลของเพิ่นอยู่แม่นบ่
มีค่ะมีค่ะ
เอาจังไดก็ มีตัวอย่างแบบอย่างที่ดีก็เข้ามาก็ เพื่อสักวันหนึ่งนะครับ ความสำเร็จของน้องนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณคุณแม่ครับ
ค่ะ
ครับพี่น้อง ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับเจอกันคลิปหน้าครับ EP ต่อไปเดี๋ยวจะเปิดใจน้องเดียนะครับเส้นทางเพิ่นมาจังใดเพิ่นมีไผเป็นไอดอลนั่นแหละครับเปิดไว้แล้วเดี๋ยวสิได้ถามเพิ่นในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ